สวัสดีครับพบกับเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาเมืองนะครับมอนสเตอร่านะครับไจแอนท์ด่างนะครับผมซึ่งหายากนะครับเป็นไม้ชนิดฟอกอากาศนะครับผมเป็นไม้ชนิดที่หายากแล้วรู้สึกว่าราคาแพงนะพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้เมืองกันนะครับ9ข้อของ ต้นไม้มอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับที่ มี9ข้อครับ ที่ว่าสมบูรณ์นะครับมีอย่างแน่นะครับ ที่เก้าข้อนี้เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะมาอธิบายให้ฟังนะครับมีอย่างแน่ที่ สามารถมึงต้นมอนสเตอร่านะครับที่สมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันนะครับว่า ใหญ่ขนาดไหนมีความสวยงามขนาดไหนนะตามไปเบิ่งกันครับผม โอเค นี่นะครับ ก็คือ รู้สึกว่าใหญ่แห้งนะครับผม เมืองหนานุ่มเกษตรนะครับ อันนี้ก็คือมอนสเตอร่านะครับไจแอนท์ซึ่งหายากนะครับผมเป็นนั้นคือว่ามอนสเตอร่าตัวธรรมดานะครับเขาจะบ่มี รูนะครับผมเขาจะบ่มีรูเดี๋ยวตามไปเบื้องต้นนี้กันนะครับมอนสเตอร่าตัวธรรมดาจะเป็น แบบนี้นะครับผม อันนี้คือผมเล็กตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปเมืองอันนี้ก็คือมอนสเตอร่าตัวธรรมดานะครับผมตัวบ่ด่างนะครับอันนี้ก็คือตัวธรรมดาแต่ถ้าไจแอนท์นะครับไจแอนท์เขาจะมีจุดนะครับมีรู เขาจะมีรูก็นี่นะครับผมคือยังต้นนั้นนะครับคือยังต้นนั้น เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันว่าต้นมอนสเตอร่านะครับเราสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับแต่ว่าหนุ่มเกษตรจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับมีความสมบูรณ์นะครับมีอย่างแน่นะครับมี9ข้อนะครับมี9ข้อนะครับเดี๋ยวให้ไปพิจารณาเมืองกัน ง่ายๆนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวตามไปเหมือนกัน เดี๋ยวตามมาชมกันนะครับผม นี่เลยนะครับผม มอนสเตอร่านะครับด่างไจแอนท์ ซึ่ง น้องเขาใหญ่มากนะครับผมใหญ่สวยนะครับซึ่งหาเมืองได้ยากนะครับผมมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ และก็รู้สึกว่าราคานะครับ อาจจะแพงน่าดูเลยนะครับผม การดูแลนะครับการดูแลก็ดูแลง่ายนะครับ เนี่ยให้สมกับกระถางเดี๋ยวตามไปเหมือนกันว่า ต้นมอนสเตอร่านะครับผมที่สมบูรณ์ เฮาจะสังเกต แบบใดเนี่ยเฮาจะสังเกตอย่างเนี้ยนะครับ หนึ่งนะครับผมใบนะครับใบจะหนานะครับใบจะหนาจะใหญ่ นี่นะครับผมใบจะหนาใหญ่ สวยงามนะครับ ไม่เหลือง นะครับเขียวสวย นี่คือสมบูรณ์ นะครับก็คือหนึ่งนะครับใบหนาใหญ่ เขียว นะครับสมบูรณ์ สองแล้วครับผมก้านเขียว นะครับก้านเขียว ก้านใหญ่ นี่ก็คือ ความสมบูรณ์ของ มอนสเตอร่าที่สมบูรณ์นะครับผมเราก็สามารถ ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับเนาะ แล้วก็ 3รากนะครับผม ราก ตะละคอนะครับจะสามารถมีราก ข้อละ3รากขึ้นไปนะครับผม นี่ก็คือเราต้องสังเกตนะครับมอนสเตอร่าที่สมบูรณ์แบบนะครับผม แล้วก็ลำ 4ลำข้อนะครับผม ลำต้นต้องใหญ่ต้องหนาต้องล่ำต้องใหญ่นะครับผม5ข้อสั้นนะครับข้อสั้นใหญ่ แล้วก็6เดี๋ยวมาชมกัน6ลูกเกษตรก็ลืมแล้ว6นี่ครับผม6นะครับทรงต้องใหญ่ ต้องสมบูรณ์ ต้องใหญ่นะครับผม เนี่ย7จะบ่มีใบเหลือง นะครับจะ ใบสดสวย นี่ครับผม สวยงาม นี่คือ7ข้อเลยเนาะ เอาข้อที่8เดี๋ยว ลุงเกษตรหาหม่องที่มัน เด่นๆนะครับผม เอาซ้ำนี้พอนะครับการสังเกตนะครับหนุ่มเกษตรก็ได้สังเกตได้เท่านี้แหละ นะครับความสมบูรณ์ของเขานะครับ และการดูแลนะครับผมรดน้ำเช้าเย็นสามารถรดน้ำเช้าเย็นได้นะครับ เพราะว่าพืชชนิดนี้สามารถอยู่ในน้ำได้นะครับผมแช่น้ำนะครับไว้ในห้อง ประดับห้องนอนห้องรับแขกนะครับ สามารถฟอกอากาศได้ดี นี่ก็คือมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับจะมี ไจแอนท์แล้วก็ตัวธรรมดาก็มีนะครับผม แต่หนุ่มเกษตรแนะนำนะครับผมแนะนำ มอนสเตอร่าด่างเนาะเพราะว่ามันสวยงามแล้วก็รู้สึกว่าราคาก็ดีเนาะ นี่ก็แนะนำนะครับความสมบูรณ์ของเขานะครับมึงหลักมึงชมหลัก นะครับแต่ละคอต้องให้ใหญ่นะครับผม ข้อใหญ่ข้อ ใหญ่ นะครับก้านใหญ่ก้านเขียวนะครับผม ใบจะบ่มีใบเหลืองนะครับผมใบจะเขียวสวยด่างนะครับ ให้ชมบรรยากาศเนาะ ชมต้นไม้ ฟอกอากาศนะครับผมที่มีความสวยงามโดดเด่นลักษณะเด่นที่ใบ นะครับ สวยสวยสวย ให้มึงมุมนี้นะครับผม อุ้ยกล้องก็ได้ นี่ครับวิธีดูการ วิธีดูนะครับผมวิธีดู มอนสเตอร่าที่สมบูรณ์นะครับผม ดูง่ายๆนะครับ1ละใบ2ละราก เกิดตามข้อนะครับผม คอต้องสั้น นะครับที่สมบูรณ์ ใบต้องใหญ่หนา นะครับก้านต้อง เขียว ใหญ่ ส่วนดินนะครับ ส่วนดิน จะเป็นดินมะพร้าวสับ นะครับมะพร้าวสับ แล้วก็ มะพร้าวละเอียด แล้วก็มีพิษมอสหรือว่าแล้วเราสามารถที่จะหาวิตามินนะครับสูตรวิตามิน สูตรเสมอนะครับผมเม็ด ปุ๋ยละลาย ช้านะครับผม ก็จะมีขี้วัวผสมหน่อยนะครับ ก็จะดีนะครับเสริมวิตามินให้เขา นี่นะครับ ไม้ฟอกอากาศชั้นดี มอนสเตอร่านะครับผมอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ เลือกซื้อเลือกหานะครับได้หามานะครับ เพื่อที่จะมาประดับตกแต่งไว้ในห้องนอนเฮานะครับเฮาตื่นขึ้นมาตอนเช้ามันก็มีความสดชื่นนะครับเพราะว่าเขา ฟอกอากาศให้เฮาได้ดี แล้วก็จะเป็น ไม่สามารถอยู่ในลมได้นะครับตลอดปีตลอด เดือนเฮานะครับผม แช่น้ำนะครับโชว์ตั้งไว้โต๊ะที่ทำงานนะครับสร้างความสดชื่นให้ครับตัวเฮาเองนะครับผม อัปเดตนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ไม่มีสาระอะไรนะครับ มีแค่แนะนำนะครับ ต้นมอนสเตอร่าไอ้มอนสเตอร่าที่สมบูรณ์นะครับ มีอย่างแน่สังเกตอย่างแน่นะครับ มาที่ฮอดเก้าขอบ่ฮอดพี่น้องเลยได้แค่7ขอโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไปนะครับ กดไลค์ให้หนุ่มเกษตรนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ หนุ่มเกษตรได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ